สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยข้อมูลจากทางโรมาโน่ ล่าสุดโรมาโน่ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลไว้ในคลิปล่าสุดของเขาไว้สองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกโรมาโน่รายงานว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้โกนาเต้พิจารณาแล้ว และกำลังรอคำตอบของโกนาเต้อยู่ ขณะนี้จึงขึ้นอยู่กับโกนาเต้แล้วว่าจะตัดสินใจอย่างไร เขาต้องเลือกว่าจะต่อสัญญาเพื่ออยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป หรือจะมองหาความท้าทายใหม่ในอาชีพ โดยมีปัจจัยทั้งเรื่องการเงินและเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง หลังตอนนี้สโมสรใหญ่ๆในยุโรปรวมถึงทีมเรอัลมาดริดก็ยังคงจับตาดูสถานการณ์ของโกนาเต้อยู่ เรื่องต่อมาโรมาโน่รายงานว่าอองตวนเซเมนโย่ปีกตัวเก่งของบอร์นมัธกำลังถูกจับตามองจากหลายทีมในตอนนี้อยู่จริง หลังเซเมนโย่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในซีซั่นนี้และซีซั่นก่อน ส่วนรายละเอียดค่าฉีกสัญญานั้นโรมาโน่เปิดเผยว่าสัญญาฉบับใหม่ที่เซเมนโย่เพิ่งเซ็นกับบอร์นมัธมีการระบุเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาไว้อยู่จริง ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจก็คือเงื่อนไขเดือนมกราคมค่าฉีกสัญญาจะอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์บวกกับส่วนเสริม add-on อีก ห้า ล้านปอนด์รวมเป็นมูลค่าราว หกสิบห้า ล้านปอนด์ ส่วนเงื่อนไขช่วงซัมเมอร์ค่าฉีกสัญญาจะลดลงแต่สูงกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์เล็กน้อย ซึ่งท่าทีของบอร์นมัธในตอนนี้ พวกเขายังคงต้องการเก็บตัวเซเมนโย่ไว้ใช้งานจนจบซีซั่นต่อไป และถึงค่อยขายช่วงซัมเมอร์ แต่ถ้าหากมีสโมสรใดยื่นข้อเสนอตามเงื่อนไข หรือใกล้เคียงกับที่ต้องการในเดือนมกราคม บอร์นมัธอาจจำเป็นต้องปล่อยตัว ส่วนสโมสรที่สนใจเซเมนโย่อยู่ในขณะนี้มีอยู่ด้วยกัน สาม ทีม ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สเปอร์ และลิเวอร์พูล โดยแมนยูและสเปอร์สนใจและติดตามดูฟอร์มของเซเมนโย่มาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว ด้านลิเวอร์พูลก็กำลังจับตามองเซเมนโย่อย่างใกล้ชิด และพิจารณาความเป็นไปได้ในการซื้อตัวเซเมนโย่ลิเวอร์พูลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบอร์นมัธ เพราะฉะนั้นแล้วเซเมนโย่จึงอาจเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลจะซื้อในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากทางโรมาโน่นะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเรื่องโกนาเต้และเรื่องเซเมนโยพวกเราทุกคนน่าจะรู้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นว่าจะจบลงเช่นไรในช่วงต้นเดือนมกราคมปีหน้านะครับ ประเด็นต่อมามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของเอ็นกูโมฮาและเทนไนออนนี่กันนะครับล่าสุดเกรกอีแวนและแอนดี้โจนส์สองนักข่าวสายหงจาก The Athletic ก็ได้ออกมาสรุปสถานการณ์ล่าสุดของเอ็นกูโมฮาและเทนไนออนนี่ในตอนนี้ผ่านบทความเอาไว้ว่า ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับโจทย์ยากในการบริหารจัดการสองเพชรเม็ดงามอย่างลิโอเอ็นกูโมฮาและเทไนออนนี่ที่กำลังตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเรื่องโอกาสลงสนาม สาเหตุสำคัญที่ลิเวอร์พูลตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาซื้อปีกตัวใหม่เข้ามาแทนที่หลุยส์ดิอาซซึ่งย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกรวมถึงการไม่เสริมทัพในแดนกลางเพิ่มเติมเป็นเพราะความตั้งใจของบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลที่ต้องการเปิดทางสะดวกให้กับเอ็นกูโมฮาและไนโอนี่ได้ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แต่สถานการณ์ในปัจจุบันกลับซับซ้อนกว่าที่คิดเพราะอาร์เนอร์กำลังเจอปัญหาในการหาจุดสมดุลให้เด็กดาวรุ่งทั้งสองคนนี้ซึ่งเก่งเกินกว่าจะเล่นในระดับ ยู ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นแต่ก็ยังไม่พร้อมเต็มร้อยสำหรับการเป็นตัวหลักในทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่เอ็นกูโมฮาวัย สิบเจ็ด ปีแม้จะเปิดตัวสวยหรูด้วยประตูชัยนาทีที่ หนึ่งร้อย ใส่นิวคาสเซิลและมีชื่อติดทีมชุดใหญ่แทบทุกนัดแต่เขาได้ลงเล่นรวมเพียง สองร้อยห้าสิบหก นาทีเท่านั้นจากทุกรายการปัญหาคืออาร์เนอร์ต้องการให้เขาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ซึ่งถ้าส่งลงไปเล่นชุด ยู ยี่สิบเอ็ด จะทำให้เขาพลาดการซ้อมสำคัญถึง สาม วันต่อสัปดาห์ด้านเทไนออนนี่วัย สิบเก้า ปีสถานการณ์น่าเป็นห่วงกว่าเพราะยังไม่ได้สัมผัสเกมพรีเมียร์ลีกเลยในซีซั่นนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแค่ในถ้วยคาราบาวคัพ สอง นัดซึ่งร็อบเพจผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ยอมรับว่าไนออนนี่กำลังอยู่ในช่วงยากลำบากและต้องประคองความมั่นใจตอนนี้ฟอร์มทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่กำลังส่งผลกระทบโอกาสดาวรุ่งหลังช่วงนี้ลิเวอร์พูลแพ้ เจ็ด จาก สิบ นัดหลังสุดทำให้อาร์เนอร์ไม่สามารถหมุนเวียนนักเตะดาวรุ่งลงสนามได้ตามแผนเดิมที่วางเอาไว้ได้หลังเคยวางแผนเอาไว้ว่าแต่ละเกมลิเวอร์พูลจะคุมเกมและยิงประตูขึ้นนำห่างคู่แข่งได้ง่ายๆซึ่งทางออกของปัญหานี้ก็คืออาร์เนอร์อาจจะเป็นต้องปล่อยนักเตะคนใดคนหนึ่งออกจากทีมไปก่อนในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ส่วนอีกคนหนึ่งเก็บไว้ใช้งานที่ลิเวอร์พูลต่อไปโดยเกร็กอีแวนและแอนดี้โจนมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะเก็บตัวเอ็นกูโมฮาไว้ใช้งานต่อไปการปล่อยยืมตัวถือเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไปสำหรับเด็กวัย สิบเจ็ด ปีและเอ็นกูโมฮาอาจได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นในช่วงกลางเดือนธันวาคมในช่วงที่ซาร่าไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแม้โอกาสเป็นไปได้จะน้อยก็ตามส่วนไนออนนี่น่าจะถูกลิเวอร์พูลปล่อยยืมในช่วงเดือนมกราคมเพื่อให้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบที่คอนเนอร์แบรดลีย์และเบนโดเคยทำสำเร็จโดยลิเวอร์พูลจะคัดเลือกสโมสรปลายทางอย่างละเอียดที่สุดด้วยข้อมูลจาก Data เพื่อเฟ้นหาทีมที่มีสไตล์การเล่นและโค้ชที่เหมาะสมกับร่างกายและเทคนิคการเล่นของไนออนนี่ทั้งนี้โปรแกรมการแข่งขันของทีมลิเวอร์พูลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด จะไม่มีการแข่งขันฟุตบอลลีกไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคม มีเพียงแค่เกมกระชับมิตรเท่านั้นซึ่งถือเป็นช่วงเวลาสุญญากาศที่น่ากังวลทำให้การตัดสินใจของอาร์เนอร์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะเป็นตัวชี้วัดอนาคตระยะสั้นของเอ็นกูโมฮาและไนโอนี่ว่าจะเป็นเช่นไรต่อไป นี่ก็เป็นข้อมูลจากทางเก็กอีแวนและแอนดี้โจนจาก The Athletic นะครับ ก็เรียกได้ว่าอนาคตของไนโอนี่และเอ็นกูฮาช่วงนี้ก็น่าเป็นห่วงจริงๆ เพราะการลงสนามให้ได้มากที่สุดนั้นมีความสำคัญมากต่อพัฒนาการของพวกนักเตะดาวรุ่ง ก็ให้กำลังใจนักเตะดาวรุ่งทั้งสองคนนี้ต่อไปด้วยนะครับ ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องของมาร์คเกอีและบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจาก Sky Sports กันนะครับล่าสุด Sky Sports สื่อดังที่ความน่าเชื่อถือข้อมูลเรื่องข่าวตลาดนักเตะ tier สอง ได้ออกมารายงานว่าคริสตัลพาเลซมีความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรเดียวเท่านั้นในบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปที่อาจตัดสินใจยื่นข้อเสนอซื้อมาร์คเกอีกองหลังทีมชาติอังกฤษในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก นี้ เพราะพาเลซมองว่าสโมสรใหญ่ๆทั่วยุโรปที่สนใจในตัวเกอีอย่างบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาก็ต่างต้องการรอเซ็นสัญญาล่วงหน้าในวันที่ หนึ่ง มกราคมเพื่อคว้าตัวเกอีไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเมื่อสัญญากับพาเลซสิ้นสุดลงแต่สถานการณ์ของลิเวอร์พูลในตอนนี้บีบบังคับให้ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจแตกต่างจากสโมสรอื่นๆทำให้ลิเวอร์พูลอาจต้องพิจารณาเดินหน้าซื้อเกอีในเดือนมกราคมทันทีเพราะสองสาเหตุด้วยกันสาเหตุที่หนึ่งเป็นเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บในแนวรับเลโอนี่กองหลังดาวรุ่งที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาช่วงซัมเมอร์บาดเจ็บหนักต้องพักยาวส่วนสาเหตุที่สองเป็นเพราะอนาคตของโกนาเต้ไม่แน่นอนแม้กำลังจะหมดสัญญาช่วงซัมเมอร์โดยมีรายงานว่าโกนาเต้กำลังจะให้คำตอบสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองในเร็วๆนี้นอกจากนั้นแล้วเดวิดริชาร์ดสันนักข่าวจาก Sky Sports ยังออกมาวิเคราะห์ทีมลิเวอร์พูลเพิ่มเติมอีกว่าการที่ลิเวอร์พูลพลาดการเซ็นสัญญาเกอีด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อการป้องกันแชมป์ลีกของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะเรื่องเกมรับหลังตอนนี้มีเพียงเบอร์ลี่ เวสต์แฮม ฟอเรสต์ และวูฟแฮมตันเท่านั้นที่เสียค่า เอ็กซ์ จี มากกว่าลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางอย่างหนักในแผงหลังหนึ่งในปัญหาหลักก็คือเคอร์เคสแบ็กซ้ายรายใหม่ที่ยังปรับตัวไม่ได้ขณะที่ฝั่งขวาก็ยังหาตัวแทนถาวรของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไม่เจอเสียทีทำให้เกมรับทั้งสองฝั่งขาดความแน่นอนอย่างต่อเนื่องตำแหน่งคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างโกนาเต้และฟานไดก็มีปัญหาเช่นกันโดยโกนาเต้ถูกคู่แข่งเล็งโจมตีเป็นพิเศษแถมอนาคตของเจ้าตัวก็กำลังไม่ชัดเจนส่งผลทำให้ความมั่นใจในแผงหลังยิ่งสั่นคลอนซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลได้เซ็นเลโอนี่เซนเตอร์แบ็กวัย สิบแปด ปีเข้ามาแต่เขากลับโชคร้ายเจ็บ เอ ซี แอล ตั้งแต่เกมประเดิมสนามและแม้จะไม่เจ็บเขาเองก็ยังเด็กเกินกว่าจะมารับภาระแก้เกมรับทั้งระบบของทีมลิเวอร์พูลได้ขณะที่กองหลังระดับอาวุโสอย่างโจโกเมสก็หลุดจากแผนและไม่ได้รับความไว้วางใจจากอาร์เนอร์ สถานการณ์เกมรับของลิเวอร์พูลในตอนนี้นั้นย่ำแย่มากจนถึงขั้นต้องให้เอนโด กราเฟนแบร์กและโรเบอร์สันที่ไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กธรรมชาติต้องขยับไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในบางเกม หลังอาร์เนอร์เปิดเผยผ่านสื่อว่านักเตะทั้งสามคนนี้สามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้ทำให้ตอนนี้ลึกๆแล้วลิเวอร์พูลน่าจะกำลังเสียดายมากที่ไม่สามารถคว้าตัวเกอีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาได้เซนเตอร์แบ็กตัวคุมเกมรับจึงเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลกำลังโหยหาเพื่อเข้ามาสร้างความมั่นใจและความมั่นคงกับแผงหลัง หลังการอ่านเกมรับในแผงหลังของลิเวอร์พูลกำลังประสบปัญหาอย่างหนักในซีซั่นนี้ ส่วนสถานการณ์ทางฝั่งเกอีกับพาเลซในตอนนี้ ล่าสุดเกอีได้แจ้งกับโอลิเวอร์ การ์ดเนอร์ผู้จัดการทีมพาเลซไปแล้วเรียบร้อยว่าจะไม่ต่อสัญญาและจะย้ายออกจากทีมหลังสิ้นสุดซีซั่นทำให้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป เกอีสามารถเจรจากับทีมในต่างประเทศได้อย่างอิสระ ทั้งนี้ล่าสุดเกอีเพิ่งถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เท้า แต่คาดว่าจะฟิตพร้อมกลับมาลงสนามให้กับพาเลซพบกับวูฟแฮมป์ตันในวันเสาร์นี้ได้ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลและบทวิเคราะห์จาก Sky Sports ที่ความน่าเชื่อถือของข้อมูลเรื่องข่าวตลาดนักเตะ tier สองนะครับ ก็ฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมก็ยังคงมองว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องซื้อเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เพิ่มจริงๆ เพราะการปล่อยให้เอนโดกราเฟนแบร์กโรเบอร์สันรวมถึงโกเมสสลับกันไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั้น ถือเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆอยู่ดีนะครับ เพราะนักเตะเหล่านี้ก็มีปัญหากับการรับมือกับบอลยาวของคู่แข่งเหมือนกัน ไม่ต่างจากฟานไดค์และโกนาเต้เลยนะครับ ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องของโซบอสไลกันนะครับ จากกรณีโซบอสไลเจอดราม่าจากสองภาพไวรัลดังบนโลกโซเชียล หลังมีชาวเน็ตบางกลุ่มกล่าวหาว่าโซบอสไลทำท่าคล้ายล้อเลียนแฟนบอลไอร์แลนด์ ในช่วงที่บานาบาสวากายิงประตูขึ้นนำให้กับฮังการีได้ ในเกมที่ฮังการีแพ้ไอร์แลนด์ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายโซนยุโรปไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อสาม ที่สนามปุตกัสอารีนาล่าสุดโซบอสไลก็ได้ออกมาชี้แจงประเด็นดราม่าเรื่องนี้ผ่านทางบริกสื่อฮังการีว่ามันยังยากที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่เขาและเพื่อนร่วมทีมต้องยอมรับความผิดหวังและเดินหน้าต่อไป แน่นอนมันต้องมีเหตุผลที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับฮังการีบ่อยครั้ง แต่พวกเขาจะยังคงพยายามค้นหาเรื่องนี้ในแง่บวกจากช่วงเวลาที่ยากลำบากที่เกิดขึ้น ตอนนั้นพวกเขาเชื่อจริงๆว่าฮังการีกำลังจะได้โอกาสผ่านเข้าไปเล่นรอบเพย์ออฟ ส่วนสองภาพไวรัลดังที่เป็นประเด็นดราม่า ภาพท่านิ้วโป้งสัมผัสไปที่ปลายจมูก เป็นมุกฉลองการทำประตูระหว่างเขากับเพื่อนร่วมทีมอีก สาม คน อย่างอันดาร์เชฟเฟอร์ มาดาบาสวากา และปีเตอร์ซัปปาโนสถ้าเขาตั้งใจล้อเลียนแฟนบอลไอร์แลนด์จริงๆ เขาคงทำท่าล้อเลียนใส่แฟนบอลไอร์แลนด์แบบตรงๆไปแล้ว เขาไม่มีเจตนาดูหมิ่นฝ่ายตรงข้าม และต้องการให้เรื่องดราม่านี้จบลงสักที นี่ก็เป็นข่าวโซโบประจำวันนี้นะครับ โซโบก็ชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะครับว่าท่านิ้วโป้งนะครับสัมผัสไปที่ปลายจมูก นั้นเป็นมุกฉลองการทำประตูที่เขานัดแนะกับเพื่อนร่วมทีมเอาไว้นะครับ ส่วนภาพท่าปาดน้ำตาคอนะครับเป็นภาพตัดต่อนะครับที่ทำขึ้นโดย เอ ไอ นะครับจากกลุ่มแฟนบอลที่ไม่หวังดีนะครับ เพราะที่จริงแล้วโซโบมีรอยสักที่แขนทั้งสองข้างเลยนะครับ แต่ภาพ เอ ไอ ที่เป็นภาพดราม่าแขนซ้ายของโซโบกลับไม่มีรอยสัก เพราะฉะนั้นแล้วภาพท่าปาดน้ำตานะครับที่เป็นประเด็นดราม่าก็เป็นภาพตัดต่อแน่นอนนะครับผมประเด็นต่อมามาปิดท้ายกันที่บทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจาก The Athletic กันนะครับล่าสุดคอนเนอร์โอนิลนักข่าวสายวิเคราะห์ข้อมูลและแท็กติกจาก The Athletic ก็ได้ออกมาเขียนบทความวิเคราะห์สถานการณ์ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้ของลิเวอร์พูลเอาไว้ว่าพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ถือเป็นปีที่ตารางคะแนนแออัดที่สุดในประวัติศาสตร์ และลิเวอร์พูลยุคอาร์เนอร์กำลังตกอยู่ในวงล้อมคล้ายกับรถติดในพื้นที่กลางตาราง โดยมีคะแนนเท่ากับคู่แข่งถึง สี่ ทีม และซุ่มเสี่ยงที่จะหลุดวงโคจรยุโรปได้ทุกเมื่อหากพลาดเพียงนัดเดียว หลังจากผ่านการแข่งขันไป สิบเอ็ด นัด สถานการณ์ของลิเวอร์พูลถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิด แม้อาร์เนอร์จะพาทีมเก็บแต้มไปได้ สิบแปด แต้ม ซึ่งแม้ตัวเลขจะดูไม่เลวร้าย แต่ความน่ากลัวอยู่ที่บริบทโดยรอบ เมื่อลิเวอร์พูลเป็นเพียงหนึ่งในห้าสโมสรที่มี สิบแปด คะแนนเท่ากันเป๊ะ ส่งผลทำให้อันดับบนตารางคะแนน สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรุนแรงในทุกสัปดาห์ แม้จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลจะนำห่าง สี่ แต้ม และทีมบ๊วยอย่างวูฟแฮมตันจะตามหลังสุดกู่ แต่พื้นที่ที่ลิเวอร์พูลยืนอยู่ตรงนั้น ช่องว่างระหว่างทีมอันดับ สาม อย่างเชลซีกับทีมอันดับ สิบ อย่างคริสตัลพาเลซห่างกันเพียงแค่ชัยชนะนัดเดียวเท่านั้น สถิตินี้ชี้ให้เห็นว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในซีซั่นที่การแข่งขันสูสีและเบียดเสียดที่สุดครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่ลีกปรับเป็น ยี่สิบ ทีม ตอนซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นเพียง สาม ครั้งในประวัติศาสตร์ ข้อมูลเชิงสถิติยังเปิดเผยความจริงที่น่ากังวลสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกว่า เมื่อมีการวิเคราะห์เทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต พบว่าทีมในกลุ่ม Big Six ทั้งหมด รวมถึงลิเวอร์พูลมีคะแนนสะสมน้อยกว่ามาตรฐานที่ควรจะได้หลังผ่านไป สิบเอ็ด นัด ในขณะที่ทีมระดับรองลงไปกว่า สิบสอง ทีม กลับทำผลงานได้ดีกว่าค่าเฉลี่ย สิ่งนี้สะท้อนว่าลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับซีซั่นที่ทีมระดับกลางของลีกยกระดับขึ้นมาตัดแต้มทีมใหญ่ได้มากขึ้นทำให้การเก็บสามแต้มในยุคของอาร์เนอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายในสภาวะที่ตารางคะแนนบีบตัวเช่นนี้เส้นแบ่งระหว่างการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกกับการกลายเป็นเพียงทีมกลางตารางนั้นเลือนลางจนแทบมองไม่เห็นความแตกต่างของซีซั่นนี้อาจไม่ได้วัดกันที่ฟอร์มการเล่นระยะยาวแต่วัดกันที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพียงนัดเดียวไม่ว่าจะเป็นลูกแฉลบลูกยิงไกลปาฏิหาริย์หรือความผิดพลาดของกรรมการเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็อาจส่งผลทำให้ชะตาของลิเวอร์พูลพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ทันทีภาพกราฟิกภาพนี้บอกให้พวกเรารู้ว่าช่องว่างคะแนนระหว่างทีมอันดับสามและทีมอันดับสิบในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังผ่านสิบเอ็ดนัดในซีซั่นปัจจุบันอยู่ที่เพียงสามคะแนนเท่านั้นซึ่งเป็นช่องว่างที่แคบที่สุดนับตั้งแต่ซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บ่งชี้ว่าการแย่งชิงพื้นที่ยุโรปในช่วงถัวตารางมีความสูสีอย่างไม่เคยมีมาก่อนส่วนภาพกราฟิกภาพนี้เป็นการเปรียบเทียบคะแนนสะสมของแต่ละทีมหลังผ่าน สิบเอ็ด นัดกับค่าเฉลี่ยในอดีตสำหรับอันดับนั้นๆทีมในกลุ่มนำส่วนใหญ่มีคะแนนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยลิเวอร์พูลกลับทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยถึง หนึ่งจุดสาม คะแนนในขณะที่ทีมกลางตารางหลายทีมมีคะแนนมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติจึงทำให้การแข่งขันในซีซั่นนี้สูสีขึ้นมากและภาพกราฟิกภาพนี้แสดงผลต่าง เอ็กซ์ จี โอกาสทำประตูเทียบกับโอกาสเสียประตูซึ่งได้ผลสรุปออกมาว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพในการสร้างและป้องกันโอกาสดีที่สุดในลีกส่วนลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่ห้าในขณะที่ทีมเบิร์นลีย์เป็นทีมที่สร้างโอกาสได้น้อยและเปิดโอกาสให้คู่แข่งได้ทำประตูมากที่สุดทั้งหมดนั้นก็เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากคอนเนอร์โอนิลนะครับก็เรียกได้ว่าทุกคะแนนทุกสถานการณ์ในทุกเกมที่ลิเวอร์พูลลงแข่งในซีซั่นนี้นั้นมีความหมายต่ออันดับในตารางคะแนนของลิเวอร์พูลมากกว่าซีซั่นก่อนๆนะครับก็มารอดูกันต่อไปนะครับว่าอาร์เนอร์จะพาทีมลิเวอร์พูลชนะฟอเรสต์ได้หรือไม่ในวันเสาร์นี้และถ้าไม่ชนะจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรเกิดขึ้นหรือไม่หลังเกมก็มาจับตาดูไปด้วยกันนะครับนี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ